สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับ ในวันนี้ครับมาติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในการออกไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ความรับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในส่วนบรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวนเก้านายพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ประกอบด้วยรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กหนึ่งคันเรือท้องแบนอลูมิเนียมกู้ภัยอเนกประสงค์พร้อมเครื่องยนต์หกสิบแรงม้าหนึ่งลำด้วยกันนะครับและรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ติดตั้งปั้นจั่นไซเออร์พร้อมกับน้ำดื่มตากองบัญชาการกองทัพไทยเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นครับโดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับมีการมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและขุดลอกทางระบายน้ำเพื่อเปิดทางให้น้ำนั้นได้ไหลสะดวกมากขึ้นนะครับณพื้นที่ข้อหมู่ที่เจ็ดบ้านใหม่ตำบลหนองกลุ่มอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ และนี่คือข่าวในช่วงเวลาของรายการนทพพัฒนาประจำวันนี้นะครับก่อนติดข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
เหล่าน ทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง